สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง วันนี้ครับ มื้อนี้ผมขอใช้เสียงเป็นภาษาภาคกลางด้วยครับเด้อ จะได้ฟังกันเข้าใจทั่วประเทศนะครับ เพราะว่า FC ของผมก็มีกันทุกภาคครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องปลูกถั่วฝักยาว ปลูกยังไงให้ดก ปลูกยังไงดอกไม่เหลืองนะครับ ใบไม่เหลืองครับ เป็นวิธีการของผมเองนะครับ ที่ผมปลูกมาทุกปี ไม่ใช่มืออาชีพ แต่มีอาชีพปลูกถั่วนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมแปลงปลูก โดยการไถดินหรือว่าพรวนดินตากแดดไว้ก่อน ถ้าเกิดแดดจัดนะครับ 3-4 วันก็พอ แต่ถ้าแดดไม่ค่อยมีก็ให้ตากประมาณ 7 วันนะครับ โดยการไถแล้วก็ตีดินนะครับ ตากแดดไว้ ก่อนที่จะปลูกเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อฆ่าวัชพืชนะครับ เชื้อราในดินอย่างนี้ ไม่ให้มันมี ไม่ให้มันเกิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตากแดดเลย เราไถแล้วปลูกเลย มันจะทำให้มีเชื้อรานะครับ เกิดโรคกับถั่วของเรา จากนั้นเราก็มายกแปลงนะครับ ยกร่อง ร่องกว้างห่างกัน 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ ห่างระหว่างร่องนะครับ ความสูงของร่องก็อยู่ที่ 25 เซนถึง 30 เซน เพราะว่าหน้าแล้งไม่จำเป็นต้องยกร่องสูงนะครับ คูบ่จำเป็นต้องยกสูงครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง สำหรับร่องของเราหรือว่าคูของเราเนี่ย พยายามแต่งให้หน้ามันเสมอนะครับ ไม่ต้องเป็นหลังเต่า เพราะมันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ในกรณีที่เราปลูกหน้าแล้งก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นการสะดวกในการให้น้ำนะครับ วิธีการปลูกหรือว่าเทคนิคของผม ก็ง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะลงเม็ดปลูก ให้เราโรยด้วย ปูนขาวโดโลไมต์แต่สำหรับผมเทคนิคของผมก็คือ ขี้เถ้าถ่านหรือว่าขี้เถ้าได้จากการเผาไหม้ของถ่านของฟืนนะครับ เอามาโรยในร่อง ในแปลงปลูกของเรานะครับ โรยไปทั่ว หลังจากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ก่อนที่เราจะนำเมล็ดมาหยอดนะครับ พี่น้องที่ไม่มีขี้เถ้า ก็แนะนำให้ใช้ปูนขาว หรือว่าปูนโดโลไมต์นะครับ ปูนเพื่อการเกษตร หลังจากนั้น เราก็นำเมล็ด ถั่ว พันธุ์ที่เราอยากจะปลูก ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ถั่วเนื้อหรือว่าถั่วเส้นก็มาปลูกได้เลยนะครับ หลุมละ 2-3 เม็ดนะครับ หลังจากปลูกได้ 3 วัน ก็จะ งอกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ย ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ 15 วันขึ้นไป แต่ถ้าเป็นปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ย คอกใส่ได้ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว ก็อยู่ที่ 45 ถึง 55 วัน ไม่เกินนี้ช้าเร็วขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับ สำหรับถั่วก็มีหลายโรคหลายปัจจัย ไว้คลิปหน้า ค่อยมาลงรายละเอียดเฉพาะคลิปนี้เอาเฉพาะ วิธีการปลูกก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ